สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะอีกคือเก่าเหมือนเดิม นี่เฮา หลังจากที่เฮาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเฮาจะมาใส่เต้ากันครับพี่น้อง เฮาก็มีเทคนิคดีๆมา เฮ็ดให้พี่น้องได้รับ ชมรับฟัง การใส่เต้านมวัวแบบใดวัวบ่เตะบ่ถีบเนาะเฮาก็เข้าใส่ช่วงกลางๆช่องกลางมันบ่ เสียงดังข้างล่างเสียงดังเบิ่งบรรยากาศด้วยเนาะ
แดดสะท้อน แดดแอมแซมอยู่เด้จ้ะพี่น้อง โอ้วิวงามอยู่ฟ้าสีฟ้า สีน้ำเงิน งาม สาวหนองคายสิพามันนี่พี่น้อง โอ้ เพิ่นปลูกบักแตง สาวหนองคายสิเว้าเรื่องอันนี้เนาะพี่น้อง อันก็สิเป็นคืออันทางบ้านเฮาอยู่เนาะจ้ะ แบบที่ว่า มีอันบ่อันนี้เส้นกันเนาะพี่น้อง เออ ก็อันนี้สาวหนองคาย แบบคนบ่กินเส้นกันเว้าซะง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนาะสาวหนองคายก็บ่ฮู้ดอกจ้ะเพราะว่าสาวหนองคายก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอันนี้หยังกันเนาะเฒ่าแก่เนาะ บัดเนี้ย เพิ่นปลูกบักชาแม่พี่น้องเหลืองเออเฮ้อไหม บัดนี้นี่ล่ะจ้ะช่วงเดือนมกรากุมภาเพิ่นก็เริ่มมาลงแล้วจ้ะ เพิ่นเอาผ้าออกผ้า ไอ้กันหนาวออกแล้วพี่น้องเพิ่นก็สิเอาผืนใหม่ซุ้มใหม่มาลงเนาะ นี่จ้ะ เอาซุ้มใหม่มาลงแล้วเพิ่นก็สิ ฮอดเวลาเพิ่นก็สินี่สาวหนองคายใส่เบิ่งท้องฟ้าโอ้ยภูเขาเด้อพี่น้องภูอันนี้ก็โตสาวหนองคายไปเก็บเห็ดแล้วจ้ะนี่เนาะ สาวหนองคายไปเก็บเห็ด บัดทีนี้ สาวหนองคายเห็นเพิ่นเก็บเนาะจ้ะหมากชาแม่เนาะพี่น้องมันคือจังบักแตงกินบ้านเฮาแต่มันแซ่บมันหวานเนาะ ว่าอยู่ไกลๆเฮาสิไปซื้อจังซี่ดีกว่าไปหาซื้อนำรถเนาะพี่น้อง ผลไม้นี่ถ้าเฮาบ่เข้าไปในเมือง ถ้าเฮาบ่เข้าไปในเมืองนี่เฮาก็บ่นี่เด้พี่น้อง เฮาก็บ่ค่อยได้กินเด้จ้ะ เฮาบ่เข้าไปในเมืองเนาะ ต้องเข้าไปในห้างใหญ่พุ่นสาวหนองคายก็บ่ได้ไปก็บ่ไกลเด้จ้ะแต่สาวหนองคายบ่ไปเนาะ ว่าอยู่ใกล้ๆนี่สิไปขอซื้อเพิ่น บ่ขายให้นะพี่น้อง บ่ขายให้ จะได้ก็บ่ให้ ก็เลยสิไปซื้อเพิ่นนั่น คันบ้านเฮาก็500-600เนาะพี่น้องเนาะ ไปซื้อนำคันบ้านเฮาก็หาเฮาหา600 600กว่าบ้านเฮาพุ่นน่ะจ้ะ เพิ่นบ่ขายให้ ก็ปีแรกอันนี้คือปีแรกเนาะพี่น้อง เที่ยแรกเที่ยสองมาก็ปีรุ่นมาก็ไปซื้ออีกนะ ก็บ่ เที่ยสามก็ไปซื้ออันบัดเพิ่นฮื้อเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมันวายแล้วนะใบเพิ่นก็ยุบแน่แล้วเนาะ หมากก็ยังเต็มหมากที่ว่าตกเกตนะพี่น้องเหลืองเออเต็มอยู่ อันนี้ก็เลยไปขอซื้อเพิ่นน่ะตัวเพิ่นเอาทิมเลยเด้จ้ะ เพิ่นหยุดให้น้ำหดหยุดให้หยังแล้วเปิดเฮ้าเปิดหยังแล้วหั่นคือถ้าเพิ่นปอดเปิดเฮ้าขึ้นโอ้ถ้าเพิ่นปิดเฮ้าเนาะพี่น้องเพิ่นอบ ให้ต้นเพิ่นแห้งเพิ่นมันค่อยอันเก็บกู้ไอ้แบบที่ว่าทำความสะอาดสิฮื้อไว้ถ้าปลูกปีรุ่นใหม่เนาะ ไปขอไอ้ซื้อเพิ่นตัวนี้น่ะบ่ให้คือเก่าแม่พี่น้องเฒ่าแก่ก็เลยเห็น เฒ่าแก่ก็เลยเห็นเฒ่าแก่ก็เลยบอกว่าบ่ต้องไปซื้อเขาเขาบ่นี่ดอกเขาบ่ขายให้ดอก เฒ่าแก่ว่าจั่งซี้เนาะ เป็นหยังคือบ่อันซื้อ สาวหนองคาย เป็นหยังเขาคือบ่นี่ให้ อันนี้เพิ่นก็เลยว่าบ่ถืกกันนะพี่น้อง อันเฮ็ดไป เถ้าแก่เฮ็ดฟาร์มอยู่นี่ 10 20 ปี ก็มีแต่ผู้นี้แหละแจ้งสาธารณเพิ่นเนาะพี่น้อง ว่าลาวเฮ็ดฟาร์มบ่สะอาด เฮ็ดฟาร์มปล่อยให้น้ำ อันที่เฮาจะล้างงัวล้างอันนี้เพิ่นเนาะ มูลเพิ่นนี่นะพี่น้อง ปล่อยลงคลอง เถ้าแก่ถืกปรับ สาวหนองคายมาอยู่ เถ้าแก่ถืกปรับสามเทื่อเลยเด้จ้ะ บ่แม่นปรับน้อยเด้อพี่น้อง บ้านเฮาก็ปรับ โอ้ หลาย หลายพุ้นเด้ บ่คือนี่ว่าถ้ามีคนแจ้งเนี่ย บ่คือบ้านเฮาเด้จ้ะ เขาแจ้งกันเด้พี่น้องนี่ เขาให้รักษาความสะอาดเนาะ ขยะคือกัน ถ้าเผาบ่อนนี่กัน เขาก็สิแจ้งจ้ะพี่น้อง อันนี้เราว่ามีแต่อัน ถ้าอันแก่นี่ล่ะ แจ้งบ่ถืกกันนะวะ บ่ต้องไปกินของหัวมันเพิ่นว่า <laughs> สาวหนองคาย เอ้า สาวหนองคายก็เลยว่า เอ้า เกาหลีก็มีคือกันว่าซั่นดอกว่า เป็นจั่งซี้ก็มีคือกัน แต่ว่าแม่นมีแต่ทางอันเฮาซั่นดอกว่า นี่คลองน้ำพี่น้อง นี่ก็รถอัน <laughs> นี่รถแมคโครอีกคันหนึ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อสาวหนองคายสิ อันนี้คันตัวนี้ใส่ได้อยู่นี่จ้ะ นี่เนาะ ตัวนี้ใส่ได้อยู่นี่ เพิ่นชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใส่ได้ ตัวนั้นพี่น้องใส่บ่ได้จ้ะ ทางนี้จำพวกเป็นเศษอันนี้หั่นบ่ได้เด้อจ้ะ บ่มีหม่องถิ่มเด้อพี่น้อง เป็นเศษอันนี้บ่มีหม่องถิ่มเด้อจ้ะ เขาเจ้าบ่มีหม่องถิ่ม แล้วถ้าว่าให้เขาเอามาเอาไปเก็บ ให้ไปเอาไปถิ่มให้ก็ต้องได้เสียเงินจ้ะ คันว่าซั่นก็ถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่นี่หลายปีเลยเด้อจ้ะ คันนี้เนาะ รถแมคโครอยู่ มีอยู่จักคันหนึ่ง สอง สามคันพี่น้อง คันนี้ก็เน่งเท่งเลย คันหนึ่งก็จอดอันอยู่นำมันบ่อนนี่ ก็ถ้าตักไอ้มูลวัวต่างหากนะพี่น้อง โอ้ คนไทยฮะพี่น้องเห็นปะ ภาษาเราค่าใช้เพิ่นคุณ โอ้ ไกลๆ พุ่นจ้ะ